แจกแล้ว ต้นกล้าสานฝันปันรักสู่ลูกหลาน เกษตรจันท์พร้อมส่งถึงมือเกษตรกร เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเกษตรจังหวัดจันทบุรี ได้รับมอบต้นพันธุ์กล้าไม้จากศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่หนึ่ง จังหวัดชลบุรี ภายใต้โครงการต้นกล้าสานฝันปันรักสู่ลูกหลาน ที่แจกจ่ายพันธุ์กล้าไม้ให้กับสมาชิกศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก.จังหวัดจันทบุรี โดยมีเป้าหมายที่จะส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกรได้เกิดการปรับเปลี่ยนแนวคิดและวิถีการทำการเกษตร จากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวหันมาปลูกไม้มีค่า ไม้ผล ไม้ยืนต้นเศรษฐกิจ และพืชผักพืชอาหาร ผสมผสานกันตามศักยภาพของที่ดินที่เป็นกรรมสิทธิ์ของตนเอง ซึ่งถือได้ว่าเป็นการออม พร้อมการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
นี่คือนะครับพันธุ์พืชในโครงการต้นกล้าสานฝันปันรักสู่ลูกหลานครับ ซึ่งทางศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่หนึ่งโดยท่านผอ.บรรพตเชื้อเพชรครับพร้อมด้วยทีมงานนะครับนำส่งมาให้กับสำนักงานเกษตรจังหวัดจันทบุรีเพื่อส่งมอบให้กับสปกสิบสปกและอีกหนึ่งสปกเครือข่ายครับเพราะนั้น ต้นไม้นะครับพืชผักไม้ผลนะครับโอ้มากมายหลายชนิดครับเราก็จะส่งมอบไปตามโครงการครับแล้ว นะครับเพื่อต้นไม้เหล่านี้นะครับเติบโตมาแล้วก็สู่รุ่นลูกรุ่นหลานเราต่อไปครับผมขอบพระคุณครับ ครับมาถึงแล้ววันนี้มอบให้กับสำนักงานเกษตรอำเภอโป่งน้ำร้อนเป็นอำเภอแรกเลยครับผมวันนี้ครับ